สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับ <laughs> มีอะไรจะบอกทุกคนเรานี่มาอยู่ในที่สาวทุกคน
โอ้ย
เรามาในแชทโลกอ่ะ
มาเจอแถวนั้นน่ะ
มันเสียงน่ารักไหมเสียงน่ารักไหม
พอเจอแบบนี้สาวฉีดลาแล้วอ่ะ
จริงเหรอ <laughs>
ได้
จริงเหรอครับ
พีคอีกแล้ว
<laughs> อยากจะเปิดไมค์คุยเหลือเกินทุกคน
เดี๋ยวให้เพื่อนแบก
แต่คุยไม่ได้เสียงน่ารักไหม เราเข้ามาสิงที่เขาอะ ลงพีคเลยเหรอ เพื่อนเขาตามมาเพียบเลยนะ
ของหนูเห็นตี้หนึ่งนะพี่ สองตี้ค่ะพี่
เห็นตีแล้วปวดใจ เห็นตีฝั่งตรงข้ามแล้วปวดใจ
บ้านหลังคาแตกมีตัวหนึ่ง อุ้ยพี่ของในบ้านเยอะมากหนูเห็นหมดเลย
จริงเหรอ ผมลงมาทำไมผมไม่เจอปืนเลยล่ะ
พี่จะหนูไม่มีปืนเลยอ่ะอ้าวพี่พีท
อ๋อมาเอากับพี่ครับ หนูไม่มีปืนหนูมาเอากับพี่ครับ เดี๋ยวพี่ลงไปบ้านล่างก่อน
ไม่มี มีแค่คาตานะ
คาตานะเลยเหรอคะ อยากเปิดไบโว้ย <laughs> ใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ไม่มีปืนอะ
Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับพี่จะไปเป็นตัวถ่วงเขาหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้นะ
ไม่มีปืน
เสียงน่ารักจังเลยอ่ะชอบ
เพื่อนปกป้องเราด้วยนะเพื่อน
โอเคครับ
เราไม่มีปืนเลย
มาเอากับเราอ่ะมาเอากับเรา
อ๋อเพื่อนมาปืนให้
เรามีสองอันเลยมาเอากับเรา
ขอบคุณค่ะ
มาเอากับเขานี่ตาเองเขามีเก็บเสียงด้วยตาเอง หานี่ทุกคน
เอาเพื่อนไม่เอาปืนเหรอเพื่อน มีปืนไหม มีอยู่
เรามีทั้ง M16 เลยนะ <coughs> เราฟาร์มของทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปช่วยเพื่อน
ทำไมมันถึงกระตุกขนาดนี้
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นไปช่วยเพื่อนซะหน่อยครับ ขึ้นไปช่วยสาวซะหน่อย
อยากเก็บของตรงเนี้ยแต่กลัวมีคนยิง
เห็นงานเป็นลมเห็นนมสุดไทย อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ เราไปฟาร์มบ้านนี้ฮะ
พี่
ปึ๊บ ปกป้องเบอร์สี่สุดใจทุกคน
พี่ทำไมเสียงพี่เบาจังเลยอะ
<laughs>
พี่อยู่ไกลหรือเปล่า
ไม่อยู่ไกลเลยครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับข้างหัวใจเลยครับ
ใช่เหรอ
เอ้ยใครยิงปืน เพื่อนยิงปืน
เฮ้ย
เพื่อนยิงปืน
อ้าวแตกซะแล้ว
แตกไปแล้วครับผม
ยังไม่ทันได้ damage เลย
สายเหลืองยิงแตกไปแล้ว แต่เพิ่งไปเก็บของเดี๋ยวตายฮะ
อ๋อ
อาจจะมีเพื่อนอยู่แถวๆนี้ ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ โอเค
พี่ตอนหนูมี Barrett อยู่ใครได้ Barrett ไหมคะ
โอ้โหเสียงน่ารักจังเลยครับ
มีกระสุน10 นัดค่ะ
หัวใจพี่จะละลายแล้วครับ <laughs> เขาบอกเขาไม่สบายอ่ะทุกคน
เพื่อนเก็บแล้วเพื่อน พี่เพื่อนเก็บแล้ว
นางบอกว่านางไม่สบาย
โอเคค่ะตอนนี้หนูอาจจะเล่นสกา
อ๋อ
เราอาจจะ
<coughs>
อุ้ยหนูกำลังไป
อยากเปิดไมค์ ได้กระเป๋าแล้วทุกคน
หนูมีสโคปสี่อะ แลกสโคปสอง
ไปไปไปกันไหมเรา
ใช่หนูเลือกสโคปสองมากกว่า
ทุกวินาทีมีค่าเราออกมาล่าลาไปสังคม
นะพี่ไอวอ
ชุบ
พี่ไอวอ
ไอ้บอลเลยเหรอครับ
ไม่มันตึงจังเลย
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ เพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนลงมายัง <laughs> เดี๋ยวตายอ่ะ
มาที่แล้วนะเกือบแชมป์
ไปไปไป ครับผม <coughs> อยากจะเปิดไมค์คุยกับเขาจังเลยทุกคน ทำไมเสียงกระเดอะมันแรงจังเลย เดี๋ยวนะ
วิ อ๋อเกือบเท่อีกแล้ว พี่หนูมีหมวกสามอยู่อะ
หล่อเท่ไหม มีคนปาตั้งระเบิดตรงนี้ แปลว่าต้องมีตัวข้างบน
กระสุนก็ให้แค่นี้
เอ้าโดนระเบิดตัวเอง มีไหมไม่มีนะ เกือบแล้วนะ เกือบหล่อเท่แล้วนะโอ้โหเลือดยุบ
เสียงพี่เบามากเลยอะ
เลือดยุบเลย เสียงเกมดังมาก
อ๋อ
มีคนฟาร์มของไปแล้ว ไอตีเมื่อกี้เนี่ยแหละทุกคน
ส่วนมากเวลาเล่นเกมหนูพูดอยู่คนเดียวทั้งเกมนะพี่
เห็นไหมเสียงพูดเสียง
หนูเก่งพอ
มันต้องปรับอันไหนอะ <laughs> ปรับอันไหนเสียงพูดที่เขามันเสียงดังอะ
ใช่
ลูกซองอยากได้ลูกซองควง
บางครั้งก็เคยโดนถามกันนะหนูด่าเป็นชุดเลยอะแล้วบางครั้งก็เงียบก็ออกตี้เลย
โอ้โหทาเป็นชุดเลยลูก โหดแท้ โหดแท้เหลา
คือไม่ค่อยชอบผู้ชายบูลลี่
ไปยังไม่ได้ฆ่าสักตัวทุกคน
เป็นไข้บ่อยอย่างเงี้ยแหละพี่
เป็นไข้บ่อย
ชินแล้ว
มาพักบ้านผมครับ <laughs> ถ้าดูคลิปนี้อยู่นี่คือ
นี่
ด่าผมแน่เลยอ่ะ ทำไมพี่ลามกจังเลย
เคยบูลลี่บ่อยแล้วพี่ชินมาก
พี่ไม่ได้ลามกนะ ขอดึงๆหนึ่ง
เพื่อนหนูตอนนั้นเพื่อนบูลลี่หนูอะ ต่อยไปหมัดหนึ่งไม่มาโรงเรียน2 วันเลย
โหจริงเหรอไม่ไปโรงเรียนเลยเหรอครับ มา
ผู้หญิงต้องแบบทำร้ายร่างกายผู้ชายอะพี่
อยู่บ้านพี่ ไม่มีของอ่ะ อยู่ในบ้านนั่นน่ะ
ไม่ได้โหดหรอกพี่
เอาเพื่อนไปไม่รอดเลยรอด้วยเดี๋ยวตาย เดี๋ยวผมตาย เสียงทุกคน เสียงอ่อนมาก <laughs> เสียงอ่อนมาก
พี่อัพก่อนเลยพี่
ได้ก่อนแล้ว
พี่มีหมวกอะมีหมวกพี่หมวกอะมีพี่หมวกอะไรอะ
เขาคุยกับเราอยู่
โอเคค่ะ
<coughs> ตอนแรกผมเปิดไมค์คุยกับเขาทุกคน
หนูหมวกสามเกาะสอง งั้นหนูก็มีตะขบสีเจอเพิ่งเจอเหมือนกัน
ไป
ไม่ค่อยชอบตะขบสีเท่าไหร่
เพื่อน
ใช่เพราะเขาเล่นบ้านเลย
เขาพี่ไม่รอเราเลยเสียใจเนี่ย พี่เสียใจอย่างแรงเลยนะ
ไม่ต้องโดดแล้วไม่ต้องโดด
ผมเห็นกระเป๋าสองบนบ้านแล้วทุกคน
เฮ้ยอ๋อตกใจคิดว่าใครมาอะไร
ชึบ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  ไปผมไปลุย เพื่อนไม่รอเราอ่ะ
พี่
เสียใจเสียใจอย่างแรง
ส่วนมากเด็กอายุ 12เขาเสียกันไหนอ่ะ
ปึ๊บ
หมายถึงหมายถึงสมมติว่าแบบ
แบบเขาหาย
เสียงแบบเด็กอายุ 12 อะส่วนมากเขาเสียแบบไหนกันนะ
ยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยตอนนี้เราอยู่ไดสองแล้วทุกคนนะใครอยากเล่นกับพี่มานะ จะขึ้นไดสามแล้ว
อ๋อ
อยากจะรู้ว่าเกมไดสองมันจะตึงไหมอะ
มันโดนด่าตลอดเลย บอกน้ำมะนาวไหมน้ำมะนาวไหม
อยากรู้ว่ามันจะตึงสักแค่ไหนไดสอง
แต่เขา แต่คนที่พูดอะมันไม่ได้กินข้าวโรงพยาบาลนะพี่ พูดอยู่ได้ทั้งเกมอะคน
เสียงน่ารักจุงเบย
16 17อะ
ปับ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 
<laughs>
ดูน้องทำ
เสียงเด็กน้อยตามูตานี้
เสียงเด็กน้อยด้วยเป็นไง
เสียงสองก็ทำได้นะพี่แต่มันเจ็บคอเลยไม่ทำ
เจ็บคอเลยเหรอ <coughs> พี่ก็เจ็บคอ <coughs> พี่ก็เจ็บคอ แต่ไม่มีกระสุน AR ทำไงดีอะ
ไม่เห็นมีคนเลย
ต้องขึ้นในนี้ซะแล้ว ขึ้นบนทางด่วน
มีแล้วค่ะ
ขึ้นสะพาน
ไม่ข้างในไม่มีเอาเลยค่ะ
ขึ้นสะพาน
สักครั้งสักพักหนูตายแน่เลยพี่ วิ่งเข้ามาเนี่ยไม่เอาดีกว่าอันตราย
ขึ้นสะพานก่อน ข้างบนมี airdrop
ไม่เห็นก็ได้พี่ไปทำไมเฮ้ยเพื่อนมันยิง
โอ
เพื่อน้
ยดาว
มันอยู่ข้างบนพี่เพื่อนช่วยได้ไหมเพื่อน
หลบไม่ทัน มีสองตัว
เรากำลังไปเพื่อน เราจะแข็งนิดนึงนะเพื่อน
ตายแล้ว มีสามตัว
เฮ้ยพี่มีคนบนหัวเราเลย
เฮ้ยเพื่อนมันยิง ใส่อยู่ตัวตี้กันเลย เอ้ามันคนละตี้กันนี่หว่า แล้วเรามาอยู่อะไรดงตรงนี้เนี่ย อ้าวเพื่อนเราดาวหนึ่งคน
ไปมันเลิศอ่ะ
เพื่อนเราตาย
มันเจ็บแล้วพี่
โหมันหยามมันหยามทุกคนมันหยาม เพื่อนเราดาว เกมดังมาก ตายปาร์ตี้เลยเหรอ
เพื่อนนะคือความหวังของเพื่อนนะคือความหวังของประเทศชาติแล้วนะ
ยังนะยังนะ เหลืออีกหนึ่งคนนะ นี่เหลือเพื่อนจุดหนึ่งคน สู้เขา ทำไมเสียงเกมมันดังจังวะ เออยิงมันเพื่อนนี่เป็นไงสไนด์สองอันเออ สวยเพื่อน สวยเพื่อน ยิงเข้าไปยิงเข้าไป แตกหนึ่ง โอ้เพื่อนอย่างก็ใช้โปรอ่ะ
มันมีสี่ตัวนะพี่ มีทาง ที่ไหน
ก็ตายหัวแตกเลยจบเลย
อ๋อเพื่อนอ๋อ
โดนยิงหัวแตกเลย ผมฝั่งตรงข้ามมา2ตัวเองอ่ะใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe
ไม่เป็นไร เพื่อนออกมา
เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผม
ฉันรอกันอยู่
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
โอ้โห เขาจะวิ่งกันลมละ